Un pas, une pierre, un chemin qui chemine, un reste de racines, c'est un peu solitaire, c'est un éclat de verre, c'est la vie, le soleil, c'est la mort, le sommet, c'est un piège entre ouvert, un arbre millénaire, un nœud dans le bois, c'est un chien qui aboie, c'est un oiseau dans l'air, c'est un tronc qui pourrit, c'est la neige qui. C'est le souffle du vent au sommet des collines, c'est une vieille ruine, le vide, le néon. C'est la pique qui chacasse, c'est la verse qui verse, des torrents d'algresse, ce sont les eaux de Mars. C'est le pied qui avance, ça sur, à pas long. สวัสดีค่ะวันนี้เกรสจะมาสาธิตวิธีการชงทานแทนให้ชมกันนะคะจริงๆแล้วทานแทนสามารถชงได้กับเครื่องดื่มหลายชนิดเช่นนมเปรี้ยวนมชวนเหลืองน้ำเปล่าหรือน้ำผลไม้คั้นสดๆค่ะวันนี้เกรสขอเลือกเป็นนมเปรี้ยวนะคะมาเริ่มกันเลยค่ะสิ่งที่ต้องเตรียมช้อนสำหรับคนนมเปรี้ยว แก้วใบใหญ่ๆทานแทนและน้ำเปล่าค่ะมาเริ่มกันเลยนะคะเทน้ำเปรี้ยวใส่ลงไปหลั<ม>งจากนั้นเทน้ำเปล่าตามลงไปเพื่อให้นมเปรี้ยวไม่เข้มข้นเกินไปค่ะหลังจากนั้นเททันแทนให้หมดซองเลยคะ่ะ ันน้ dans la trou c'est un หยิบซองเล็กๆทิ้งไปค่ะใช้ช้อนคนให้เข้ากันค่ะเสร็จแล้วจะหน้าตาออกมาประมาณนี้ค่ะหอมน่าทานจังเลย อร่อจังเลยลองซื้อไปทานกันเดินนะคะ